ตุมากังมาลำยางลำ
แม่ไปใส่
โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย ละแม่นลานอนายคันสาธุเด้อข้าก็ย่อมือน้อมคุณครูถูกเรา ย่อมือน้อมคุณครูถูกเรา เด้อคุณพ่อคุณพระพุทธเจ้าให้มาเฝ้าซอยสู้ คุณครูท่านอาจารย์ผู้สอนสั่ง คุณครูท่านอาจารย์ผู้สอนสั่ง มื้อนี้บังตู้เห็นให้แข็งขึ้นแข็งเขา ปากเว้าให้มีผู้เก่งขาม ออกปากเว้าให้มีผู้เก่งขาม เขาสิถามหรือทักก็จะได้มีเผลอพังอีก อย่างหนึ่งวางสิตัดหัวสู่ ตำผู้ผู้สอนสั่งคายได้ยกขึ้น ตั้งบ่วันหน้าทานี้เกิด ชาตินี้ชีวิตคือความฝัน เกิดชาตินี้ชีวิตคือความฝัน ความสำคัญคือเงินตา อีนั่งขอสู่ ครูเอ๋ยครูขออย่าหนีไกลข้าง ไกลข้างทางวิชา คงให้มันล่มเป็นลาว เป็นลาวให้มันล่มเป็นลาว ว่าจะผู้จองนาวผัวใส่เก่งดีนะ บัดนี้สิอมบ้านคุณครู สาธุเด้อ ครูหลวงให้นั่งเก่า ครูเขาให้นั่งหัว กำไฟขวาให้ถือเตาดาบกากำ ฝ่ายหน้าให้ถือมีดคันลากำ ฝ่ายใต้ผู้ถือกล้วยคงแก้ว ผู้ข้าว่าแล้วให้ขึ้นสู่ขันนาง ทางขวาซ้ายเต็มมือฟ้อนแน่นมัน ขวาซ้ายเต็มมือฟ้อนแน่น ฟ้อนใส่แค่ละเป่าจะละพันไปเบิ่นลงพวก อยู่ทรงเห็นบ่พวมมา พวกอยู่ทรงเห็นบ่พวมมา เทวดาอาคาเทเวมาแล้ว มาเป็นแถวจังมา มาเป็นจุ่ม เป็นจุ่มเหลียวเบิ่งมานำกันพอจุ่มสูงใหญ่ เด้อกูเด้อมาเด้อเทพทอนไพโลมาเล่นกวางตังอยาก ขี่ช้างสิแต่งเตรียมมา อยากขี่ช้างสิแต่งเตรียมมา กับสุราเคยกินถิ่นสถานเฮายัง มีทั้งสวย มีทั้งผ้าแพรว่าผ้าผ่อนนาสวรรค์ผู้แท้แท้มาแม่สิเหตุยังยาบ ยาบย้อยเบิ่งพ่อมวยลงมา ยาบยาบย้อยเบิ่งพ่อมวยลงมา ตรงสีมาสีเขียวผู้เดียวปานนี้จอนไทย ผู้นี้ยาใหญ่ ลาใหญ่เชิญพระองค์ลงแอนแม่ ก คุณแม่มาถึงแดนก็คุมสูงกว้างความพามมือนี่ลามือนี่ผู้ขบานหัวฉีดอิทธิพลอีกอย่างหนึ่งมาประดนจิตใจเรียนไหลคือน้ำตามนั้นเด้อฉันลำมานี่สมที่มวลแต่ก่อนประนมก่อนใส่ทานโพลำลองแข่งขันว่าพอนั้นพอดอมแนมแนมนำว่าเท่านั้นพอดอมแนมแนมนำแนมนำนกกระบอกแนมนำสู่กะโนอีนางน้องพอแนมมานำแนมนำแน่คุณแม่พี่หมอลำบ่จองขันมองเขาแล้วสร้างตามยามนั้นเดือยามสุภาเลิกลำคำเอ่ยเพื่อกลางสี อาสีบาผู้ดีควันที่ผู้หินตวงเอาไว้เรื่องใส่ฟ้าใส่ฟ้าหนูศิลาพ่อแม่ฉันศิลาพ่อแม่ทั้งเก่าแก่พี่น้องมัวละพร้อมทำกัน ทำกันดอกมัวละพร้อมทำกัน